คณะกรรมการครับมาดูครับท่านผู้ใหญ่ครับมาดูครับ
ครับพี่น้อง
เมื่อกี้ประกาศเมื่อกี้เซียนหนึ่งพี่ไม้สี่สิบสามกิโลไม่ใช่เซียนน้ำพี่ไม้เซียนหนึ่งของบุรีสี่สอง
บึกใหญ่ครับบึกใหญ่
ไซส์เดียวกันเอาเดี๋ยวช่างก่อน
กำลังมัดครับ
อันนี้มาจากไหนครับ ทหารทรายเซียนไหนเนาะ น้องปุ๊กน้องปุ๊กอ้าวน้องปุ๊กทหารทรายเดี๋ยวส่งไปก่อนนะผู้ใหญ่ท่านผู้ใหญ่
กำลังมัดทาง
นั่งนั่งนั่งคุยนั่งคุยกับท่านเดี๋ยวท่านเก็บภาพ
ครับ นี่
นะครับเดี๋ยวต่อไปนี่ต้องอาศัยท่านนี่แหละเราจับปลาเก่าๆขึ้น
บ้านหนองจานอำเภอครบุรี จังหวัดนครราชสีมาครับผม
ต่อไปเราจะต้องขอปลาใหม่มาปล่อย
พี่น้อง
อนุรักษ์ นะครับเดี๋ยวในช่วงหลังจากเราปล่อยพี่น้องเก้าโมงแล้วนี่
เส้นแหเส้นป่าเต็มเลยครับ เส้นยอเส้นสนุน
ให้พี่น้องได้ยกได้หวานกันเรียบร้อยนี่เดี๋ยวให้ท่านกล่าวอะไรพูดคุยกับพี่น้องเรา
ใกล้ได้เวลาแล้วครับ
นะครับ เรื่องของเกี่ยวกับปลาเนี่ยเกี่ยวกับประมงเกี่ยวกับกฎหมายเกี่ยวอะไรก็
สะดุ้งเต็มฝั่งครับสะดุ้ง
มีอะไรให้ท่านนำเรียนไป ใช่แล้วครับเพิ่มเติมเสริมให้กับพี่น้องเราจะได้เข้าใจเรื่องของ
เต็มเลยครับ ครับ เราเรามาลุ้นกันจะมาในมาเพราะว่ากองใหญ่เยอะ มันจะเยอะจริงไหมนะครับฝากติดตามด้วยครับผม นะครับพี่น้องเอาแล้วเอาแล้ว
เตรียมรถแห่เดี๋ยวเตรียมพร้อมๆไปก่อนอย่าเพิ่งทำการ warm up นะเดี๋ยวเราเปิดก่อน เราปล่อยให้ลงปลาก่อนแล้วก็จะทำการเดี๋ยวให้ทางหัวหน้าได้พูดคุยสจพูดคุยหน่อยแล้วเราก็จะปล่อยให้รถแห่ของเราทำการแสดง ก็อันนี้ก็แจ้งให้กับพี่น้องเราได้รับทราบคือเตรียมพร้อมคือใส่ซองนะครับเห็นใส่ซอง พี่น้องดูภาพเห็นใส่ซองอย่างนั้นแล้วเขาเรียกใส่ซอง โยนแล้วใส่ตุ่มเลย โอ้โหสวัสดีครับพี่เอาอะไรมาเขามาหาปลากันหาตุ๊กตาอะไรเนี่ย ปอ ไม่มีแมวเนาะพี่พี่น่ารักนั่งนั่งไข่
ทดสอบ ทดสอบ
ครูมอนครูมอนรายการครูมอนเป็นไงเอารายการครูมอน เอาเอา
น้อง
ได้แล้วเนาะได้แล้วเนาะ อ่าเจ็ดนาที เออเออเดี๋ยวนับถอยหลังนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเชิญหัวหน้าเดี๋ยวก็สจเราพวกเราผู้นำเรามายืนข้างหน้าเพราะว่าเดี๋ยว อ่า ผู้ช่วยก็เอาจับภาพที่สวยเลยตรงนี้เราจะยืนหน้ากระดานตรงนี้เลยนะฮะเตรียมบินมาเลยฮะ เนาะผมว่าน่าจะพร้อมแล้วผมว่าน่าจะพร้อมแล้วอ่ะเชิญเชิญท่านผู้นำเชิญท่านหัวหน้า มาข้างหน้าอ่ะเข้าแถวเข้าแถวเราจะปล่อยสัญญาณนะอ่ะพี่น้องข้างในผมเตรียมแล้วนะครับเดี๋ยวจะให้ท่านหัวหน้า อนุวัฒน์นะครับอนุสาระอริยกุลนะครับ อ่าหรือว่าปะโมโอนะฮะ ท่านจะนับเป็นสัญญาณหนึ่งสองสามนะครับหัวหน้าครับเดี๋ยวผมจะให้ใหม่นะครับ
เอาพี่น้องมันหมาทุกท่านนะครับ เดี๋ยวเราจะค่อยๆนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาร่วมกิจกรรมนะครับ เริ่มพี่น้องรอนานแล้ว ครับเอาเริ่มจากเก้า
เออพี่น้องเอ้ย
ห้าสามสองหนึ่ง
โอ้ โอ้โอ้ โอ้ ขอบคุณครับเสียงปรบมือครับเอาหัวหน้ามีอะไรกล่าวเอาตรงนี้ตรงนี้
ก็ ฝากพี่น้องชาวประมง นะครับเราจะป้องกันเรื่องฤดูน้ำแรงนะครับหนึ่งมิถุนาถึงสามสิบเอ็ดสิงหานะครับ ครับก็ปิดหนองแดงครับ งดทำการประมงในแหล่งน้ำสาธารณะนะครับก็ขอความร่วมมือนะครับเพื่อที่จะ ไปใช้ปลามีไก่นะครับส่วนในหนองนี้นะครับก็ถ้าเราได้ปลานะครับ รบกวนเอาขึ้นอีกสักนิดนะครับเพราะว่า อากาศจะมีพวกคัตเตอร์นะครับเพราะว่าปลาพวกนี้เป็น alien species นะครับอาจจะไข่ปลาชนิดอื่นนะครับ ครับขอให้ทุกท่านโชคดีครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับเสียงปรบมือครับท่านสจมีอะไรจะพูดกับพี่น้องไหมสจสจประจำคณะ
ครับที่โอนะครับท่านประมงอำเภอครบุรีนะครับท่านผู้ใหญ่บ้านผู้นำท้องที่ท้องถิ่น น้องที่รักกิจกรรมหาปลาทุกท่านที่มาร่วมกิจกรรม ลงปลาหนองจานอ่างหนองจานวันนี้ขอสวัสดีทุกท่านด้วยความเคารพครับครับผมสจอ้ายนะครับคุณครับวิรัต สภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด นครราชสีมานะครับลูกหลานบ้านหนองจานบ้านหนองโพ ตำบลตะแบกบานเรานี่เองนะครับสจอ้ายนะครับพูดเรื่องถึงลูกนี้นะครับที่ผมเห็นสาลูกนี้น่าจะ ขุดลอกมาเมื่อตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่
สามสิบสี่สามสิบห้าประมาณนั้นครับ
นะครับ ในสมัยของ นายอำเภอนเรศวงศ์สวัสดิ์
ปลายังเงียบอยู่เลยพี่น้องจ๋า
นะครับท่านก็มาเป็นประธาน การเปิด ขุดลอกลูกนี้เนี่ยขุดดีกว่าที่สี่นะครับพี่น้องเรานะครับผมอยากนำเรียนแบบนี้ว่านะครับในศักยภาพของพื้นที่นะครับด้วยศักยภาพพื้นที่ของสามพื้นที่นะครับของเราเหมือนอยู่แอ่งกระทะนะครับฝั่งทางด้านขวามือของผมเนี่ยก็จะเป็นฝั่งโคกเนาะบ้านเราเรียกฝั่งโคกนะครับ ครับฝั่งด้านซ้ายก็จะเป็นรับดินแดงนะครับถือว่าเป็น ที่ราบสูงเป็นเนินสูงนะครับเป็นดินดงเรานะครับเราอยู่แอ่งกระทะนะครับทำให้ศักยภาพของพื้นที่ เป็นเช่นนี้นะครับทำให้เรามีอ่างหนองจานนะครับน้ำก็จะไหลลงมาสู่ ลำคลองนะครับเราก็ขุดอ่างลูกนี้ขึ้นมานะครับอันนี้ก็ทำให้เป็นแหล่งอาหารชุมชนนะครับเกิดมีอ่างหนองจานขึ้นตั้งแต่เกิดมาก็เห็นเลยนะครับจนถึงปัจจุบันนี้นะครับก็ขอบคุณนะครับพี่น้องเรานะครับบ้านหนองจานผู้นำท้องที่ท้องถิ่นนะครับในการที่จะเป็นการดูแล ศักยภาพของอ่างลูกนี้นะครับเรื่องคุณภาพน้ำก็ดีนะครับไอ้ผมเห็นท่านท่านเนี่ยท่านผู้ช่วยนะครับก็อีกท่านหนึ่งนะครับ พื้นที่พี่น้องเราทุกท่านในการดูแลคุณภาพน้ำนะครับทำให้เป็นแหล่งอาหารชุมชนนะครับมีปลา ผมว่าวันนี้น่าจะได้หลายตัน นะครับวันนี้ปลาน่าจะได้หลายตันเพราะว่าการเตรียมการในการจัดกิจกรรมวันนี้นะครับก็ได้ปล่อยน้ำ ไว้นะครับก็ สะดวกในการจับปลาหาปลาของพี่น้องเราครับ ก็จะไม่รบกวนเวลาพี่น้องนะครับผมว่าน่าจะสนุกกับการหาปลา นะครับผมเองก็ขอให้ทุกท่านนะครับมีความสุขนะครับกับกิจกรรมในการลงอ่างหนองจานวันนี้นะครับก็ขอฝากผู้นำนะครับในการดูแลนะครับในส่วน ผมคิดว่าในการจัดงานวันนี้ นะครับพี่น้องขนไปให้หมดนะครับหาไปให้หมดมานะครับผมคุยกับพี่หมูแล้วนะครับเดี๋ยวพี่น้องเอาไปหมดแล้วเดี๋ยวผมจะหาลงเอามาพันปลามา ลงมาใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับตอนนี้ก็ปรึกษากับพี่หมูแล้วนะครับว่าผมจะ ขอความอนุเคราะห์นะครับท่านประมงอำเภอประสานไปยังประมงจังหวัดนะครับเพื่อที่จะหาพันธุ์ปลามาเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ปลามาเป็นแหล่งอาหารให้พี่น้องอีกต่อไปครับผมครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณท่านสจครับท้ายนี้เดี๋ยวสักคนหนึ่งครับท่านผู้ใหญ่ท่านผู้ใหญ่ท่านของเราขอบคุณพี่น้องเราสักนิดครับเอานิดนึงอ้าวเชิญครับ จะได้ไม่รบกวนพี่น้องเราปลา
ครับก็ขอขอบคุณพี่น้องทุกทุกทุกสายนะครับทุกไม่ว่าจะเป็นมาจากทุกแหล่งนะครับขอขอบคุณขอบคุณพี่น้องนะครับ ที่มาร่วมกิจกรรมกับชาวบ้านหนองจานของเรานะครับผมผู้ใหญ่กับทีมงานดีใจมากนะครับ ก็ขอขอบคุณครับปีหน้าก็คงจะได้เจอกันใหม่นะครับ
ครั้งหน้า
นะครับครั้งหน้านะครับครั้งหน้า ผมจะทำให้ดีที่สุดนะครับ ในส่วนตรงนี้เป็นครั้งแรกนะครับครั้งแรกก็ขอขอบคุณครับ
ขอบคุณครับเสียงปรบมือครับขอบคุณครับอ้าวพี่น้อง ลุยไปขอมันมันเด้อตรงนี้มาฮะ ไม่ขั้นไม่ขัด เวลาละเพลงของน้องแผ่เราพร้อมหรือยังครับ พร้อมแล้วก็บรรเลงได้เลยครับสวัสดีครับ
โดนแล้วพี่น้องโดนแล้ว เรียบร้อย โดนแล้วครับโดนอีกแล้ว ไปติดตามต่อไปครับมันหมัน
หนักบึกยักษ์สี่สิบสามกิโลกรัมครับนำอยู่ตอนนี้ เสียนหนึ่งพันบุรีครับสี่สิบสองกิโลกรัมตามอยู่ตอนนี้ <laughs> ตามอยู่ตอนนี้เอามาแล้วสองตัว ห้าสิบยังไม่ขึ้นนะตอนนี้สี่สิบสามนะสูงสุดตอนนี้ นะครับเราจะกำหนดช่างไม่เกินสิบสองนาฬิกาเอ้าเพลงต่อกินน้ำยังนะน้อง เอากินน้ำมายาวเลยยาวเลย อ่ะครับเดี๋ยวอีกสามตัวยังไม่มาชั่ง
บวกจะโดนของใหญ่เลย
ครับครับอ่าอ่าครับครับครับ
ของฝันด้วยครับ
ครับแล้วแต่ครับไม่มาช่างกันแล้วแต่ครับ <laughs> ผมไม่เงิน ผมให้เวลาถึงเที่ยงครับผมไม่เงินครับไม่มาช่างกันแล้วแต่ครับ ใช่แล้วเอ้าฟังเพลงกันต่อไปครับพี่น้องเออ เฮ้เฮ้
ไม่รู้ว่าจะได้ไหมครับตามเรือผม ไม่มีใครได้ปลา
คณะกรรมการครับมาดูครับท่านผู้ใหญ่ครับมาดูครับ
ครับพี่น้อง
เมื่อกี้ประกาศเมื่อกี้เซียนหนึ่งพี่ไม้สี่สิบสามกิโลไอ้
บึกใหญ่ครับบึกใหญ่
เซียนน้ำพี่ไม้เซียนหนึ่งของบุรีสี่สอง ไซส์เดียวกันเอาเดี๋ยวช่างก่อน
กำลังมัดครับ
อันนี้มาจากไหนครับ ทหารทรายเซียนไหนเนาะ น้องฟุกน้องฟุกอ้าวน้องฟุกทหารทรายเดี๋ยวส่งให้ก่อนเด้อ
กำลังมัดหาง
อ่าน้องฟุกทหารทราย
เปิดพี่น้อง
อันนี้น้องฟุกทหารทรายนะครับนี่กำลังจะชั่งครับน่าจะไซส์เดียวกันน่าจะพอกเดียวกัน
ใช่ครับสามสิบโล
<laughs> น่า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 จะไซส์นะหัวหน้าเนาะผมว่า หาหาหาวิธีหาวิธีอันนี้สายดินอย่าไป
ดึงขึ้นแล้วครับดึงขึ้นแล้วครับ
ไม่รู้นะครับสี่สิบสามนำอยู่ตอนนี้สี่สิบสามแล้วก็สี่สิบสองครับ
นี่
แล้วก็สจจองหนึ่งตัวใครจะขายนะตอนนี้ประกาศไปแจ้งความประสงค์ครับกิโลกรัมละห้าสิบบาทตามมาตรฐานสากล มาอีกตัวแล้ว
รอ
เอาได้ยังน้องมาจากไหนเนี่ย
โอ้อันนี้ขึ้นแล้วครับพี่น้อง
คุณโบสถ์สังสางเนาะ เอาหัวหน้าเอาอะไรตะเพียน
ปลาก็ไม่ค่อยได้เท่าไหร่ครับ
รอถุง
ที่นี่แหละพี่น้องเอ้ย
อ่ารอถุง เชิญสมบัติโพธิ์แดงแชมป์เลยใช่ไหมเนี่ยสี่สิบสี่กิโลกรัมเดี๋ยวรอสักครู่นายกมาก็เดี๋ยวจะบอกหน่อยตอนนี้ผู้ใหญ่กำลังไปแลกตังค์อยู่โคราช เดี๋ยวจะรอได้ไหม ไปไปเรียกแลกตังค์อยู่ที่โคราช เรื่องผมประกาศให้รอนะเผื่อพี่น้องกลับผมจะยึดหมดเลยนะ
นี่บ่ได้อยู่ได้กินครับผม
นะครับ
นอมรุย
ผมก็เลยประกาศให้รอตื่นเต้นไว้ก่อนเพราะว่าอย่างน้อยๆวันนี้ได้หนึ่งพันเนี่ยแชมป์แล้วเนาะปีนี้เนาะ
ปลาตูทุ่มดิ ตี
นะครับ
นี่กี่บานหมูบานเตรง
ปลาฉลาดกิโลอยู่นี่ครับกิโลครับแต่ว่ามีคนซื้อที่ไหมเนี่ย
เหี่ยม ให้ขาดสามหัว
ที่เขาโตเขาเขาซื้อยังครับพี่ช่าง
เหี่ยม
อย่างทั้งเฉยๆ
สายสายมีแต่ขาดครับ
อ๋อ มีคนซื้อแต่ตอนนี้พี่กำนันได้ซื้อไปแล้วสิบกว่ากิโล
อ่ะ ตรงนี้ พบกันใหม่
สงสัยจะไปย่างปลาแห้ง
โบหน้าครับ นี่
เอาไว้กินตลอดปี
ไปก่อนครับ ไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับพี่น้อง
ปลาฉลาดโลครึ่งห้าสิบบาทพี่กำนันครับห้าสิบบาท
นี่สวัสดีครับผม
ไหวป่ะ
มายัง
ไหวดอกเน่าก็ปลาซ้ำกัน
มาแล้วมาแล้ว หลังจากนี้เราต้องมาสิเราจะเวลาไปถึง
เออยกกันยกขึ้นอยู่นั่น
ลงแม่ลงไป
สำหรับพี่น้องยก
ลูกน้อย
ยอวันเหก็ห้าโมงเย็นเนาะ
ใหญ่ครับบึกใหญ่บึกใหญ่
แต่น้องเราก็จะไล่กลับบ้าน ทุกสามชั่วโมงแล้วก็ไล่กลับบ้านใครจะจ้างต่อกันจ้างนะครับ
โอ้ยมันมืดแม่
เนี่ยครับน้อง
ครับ
แต่มันเธอพอเห็นเห็นมาเป็นคนนอนแหละ
อ้อปลาปลาเนี่ยเดี๋ยวผมมองรางวัลก่อนเนาะปลาบึกเนาะเมื่อกี้เนาะ
มาพี่บอยไปโยกถั่วอยากได้ไหม